เนี่ย อันนี้ผมแนะนำนะสำหรับใครนะอันนี้ผมไม่ไม่ได้เรียน ไม่ได้ว่าใครนะสำหรับเวลเวลเวลตันแล้วนะครับผม สำหรับคนที่เวลตันแล้วนะคุณจะเก็บให้ปลุกพลังหรือเก็บอะไรก็ช่างคุณลองเอามาย่อยดีกว่าฮะ คุณกดซื้อหมดทุกตัวเนี่ยคุณย่อยเต็มที่คุณได้ประมาณสองใบหรือสามใบเต็มที่ไม่เกินสี่ใบ ถึงจะได้ตัวซ้ำได้อะไรก็จริงฮะมันก็โอกาสที่มันจะได้ตำนานมันก็มีฮะ เนี่ยผมก็ลองดูแล้วมันจะได้วันประมาณบางวันก็ได้สองใบได้ตัวซ้ำด้วยได้ตัวที่แบบเวลหกสิบแล้ว มีอุปกรณ์เฉพาะแล้วอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าเอ่อตัวอย่างคารินตัวอย่างลูดี้ ตำนานอะไรพวกนี้ มันก็ยังดีฮะ ถามว่า ผมจะแลกแค่วันละประมาณแปดใบนะ ถ้าสิบใบจะได้หกร้อยเศษถูกไหม แปดใบมันจะได้ประมาณห้า ผมไม่รู้ว่าจะได้ประมาณห้าร้อยสี่สิบคือรวมกับกล่องที่ซื้อด้วยนะ เนี่ยไอ้เนี่ยคือมันเต็มแล้วแต่ว่า มันก็เปิดมาได้อะไรพวกเนี้ย เนี่ยเนี่ยผมจำได้ที่มันซ้ำมาได้วันละประมาณสองใบนะ อันนี้ก็คือซื้อเพราะว่าเดี๋ยวดันมันจะเปิด นี่ซื้อตัวดันมังกรตอนนี้นะครับผม ไม่ได้ไม่ได้ซื้ออะไรแล้ว คือไอ้ที่ผมบอกคือมันจะทำให้เราสามารถแลกตำนานบวกเนี่ย ได้ครบนะฮะ คือคุณไม่ต้องไปซื้อการ์ดกันไว้ฮะเดี๋ยวยังไงก็คือมันจะมีขายรูบี้มีอะไรช่วงนั้นอยู่แล้ว นะฮะ เอามาแลกการ์ดไอ้ที่แบบว่ามันยังแบบ ไม่ได้ดีกว่านะครับ นี่อันนี้ผมเปิดไปแล้วเนาะ อ่าแล้วเราก็ลองลองไปดูไอ้ที่เราซื้อมาฮะ ว่าเรารีได้ยังไงอะไรยังไง เนี่ยซึ่งเราไม่ต้องไปรีพวกนี้นะเรารีแต่ไอ้หายากที่เราไอ้นี่มาเลย เพราะว่าถ้าถามว่าคนที่เวลตันแล้วนะ คุณไม่ต้องเก็บไว้ปลุกพลังหรอกครับ เนี่ยคุณลองเอามารีดูดีกว่าครับ แต่ว่าคนที่เวลยังไม่ตันไม่แนะนำเนี่ยคุณก็จะได้ <coughs> การ์ดตำนานเห็นไหมครับ เนี่ย ไอ้ใบอย่าง เคปเปอร์ที่เราเต็มแล้วเราก็ไม่ไม่สนใจ แต่ตัวที่เราไม่เต็มเราก็ยังได้ครับ จะซื้อสักสองสามวันแล้วมารีทีมันจะได้ประมาณสองถึงสี่ใบนี่นะ นี่ฮะ อืม สามใบแล้วคราวนี้ มีตำนานบวกมาด้วยนะ อืม เนี่ยมันก็ยังดี อ้าว ไอ้นี่ผมยังไม่มี ผมยังไม่มีฮีโร่เลย ผมไม่ได้เปิด อ่า คราวนี้มาห้าใบแล้ว นี่ฮะ มันก็ยังดีนะครับผม ลองดูนะ ดูท่าทางสไปซ์นี่มาบ่อยมากเลย อ่า ได้สองใบ โอ้ อันนี้ก็ซ้ำ อ่ะ อย่างนี้ไม่เอาแล้วครับ ไม่รีแล้วครับ อืม แล้วเราก็ลองมาดู เนี่ย อย่างนี้ก็คือ เห็นไหมฮะ ยูริได้แล้ว อัพแล้ว เนี่ย มันก็เป็น อ่า วิธีช่วงแบบ หินมันหายากนะครับผม ลองดูนะครับผม เนี่ย อย่างนี้ก็คือยูริถูกไหมฮะ อืม ไอ้ที่มันได้ซ้ำมาก็เราก็ไม่ต้องไปคิดมากครับ เพราะโดยส่วนมากมันก็คือมันออกซ้ำมาอยู่แล้วเนี่ย อย่างเคปเปอร์เมื่อกี้มันก็มาซ้ำนะ อ่ะ นี่อีกตัวนะครับ
The Joker Team.
Where did you come from? I wanna know. The way that you're moving, it's hard to move on. I can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you ain't take it. Señorita, I wanna get to know ya. You got that kind of flavor. I just wanna taste it come round and round, baby. I'm burning up like fire. You're hotter than the wire. Together we can burn this motherfucker down.